สวัสดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เออโซเชียลร้อนระอุเลยนะครับ โดยเฉพาะ ไอ จี Story ของคุณพลอย เฌอมาลย์
ค่ะ เห็นผ่านตาเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างดุเดือดทีเดียว
ใช่ครับ โพสต์ข้อความที่แบบเหมือนจะพาดพิงถึงอดีตคนรักโต้ง ทูพีแบบตรงๆ แรงๆ เลย อ่านแล้วรู้เลยว่าใคร
อืม เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเร็วมากนะคะ เพราะว่าเอ่อการใช้คำในโพสต์ค่อนข้าง ค่อนข้างแรง แล้วก็ตรงมาก
ทำให้คนอยากรู้เลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาลองไล่เลียงเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ ดูจากเนื้อหาที่สนุก ดอทคอม เขารวบรวมมารายงานเมื่อเช้านี้เอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ดีเลยค่ะ จะได้พอเห็นภาพรวมว่าลำดับเหตุการณ์เป็นยังไง
เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตามข่าว แล้วก็ข้อความสำคัญสำคัญที่แชร์ออกมามันบอกอะไรได้บ้าง
ค่ะ เพราะเรื่องแบบนี้บางทีมันมีอะไรลึกกว่าที่เราเห็นแวบแรกเสมอ
ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือ ไอ จี Story ของคุณพลอยเองเลย มีหลายอันเลยนะครับที่ทำคนอ่านเอ่อสะดุ้ง
ค่ะ มีอันไหนที่เด่นๆบ้างคะ
ก็จะมีอย่างแรปเปอร์กะรีคอลลี่เขาไปทั่วมั่วได้สลับวัน แล้วก็ตามด้วย next เอช ไอ วี bitch
โอ้โห
ครับ แล้วตบท้ายด้วยคำว่ากะรีคอลลี่แบบเสียงสูงอีก คือชัดเจนมาก
การใช้คำว่า next เอช ไอ วี bitch เนี่ย ค่อนข้างแรงมากนะคะ มันมีนัยยะเชิงลบแล้วก็ตีตราสูงมากเลย
แรงมากครับ การเลือกใช้คำแบบนี้ในพื้นที่สาธารณะนี่มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับแบบนี้
เอ่อการใช้คำที่รุนแรงขนาดนี้ โดยเฉพาะคำที่มีนัยยะตีตราทางสังคมอย่าง next เอช ไอ วี bitch เนี่ย มันบ่งบอกถึงระดับอารมณ์ที่พลุ่งพล่านมากๆเลยค่ะ คือมันอาจจะไม่ใช่แค่โกรธธรรมดาแต่มันอาจจะปนไปด้วยความเจ็บปวด
อืม
ความผิดหวัง หรืออาจจะรู้สึกเหมือนถูกหักหลังรุนแรงมากๆ
ครับ
แล้วการแสดงออกที่มันเปิดเผยแล้วก็ดุเดือดขนาดนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะจบกันไปเงียบๆสักพักแล้วด้วย
ใช่ใช่ ดูเหมือนจะจบไปพักหนึ่งแล้ว
ก็ยิ่งทำให้คนสงสัยว่า เอ๊ะ มันมีอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรือว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ที่เพิ่งเข้ามากระทบความรู้สึกแบบจังๆ หรือเปล่า
ซึ่งก็พอดีเลยครับ มีการอ้างอิงข้อมูลจากเพจบันเทิงเพจหนึ่งคืออรรถรสที่ทางสนุกเขาก็นำมาเล่าต่อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เพจนี้ค่อนข้างไวเรื่องข่าวบันเทิงนะคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าไปสืบมาเบื้องต้นนะ ว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องผู้หญิง
อืม เรื่องคลาสสิกเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นที่พีคกว่านั้นอีก ที่ทำให้คุณพลอยโกรธมากขนาดนี้ แม้ว่าจะเลิกกันไปนานแล้ว
อืม เรื่องอื่นที่พีคกว่านี่น่าสนใจนะคะว่าคืออะไร
แต่ตรงนี้ทางสนุกเขาก็บอกว่าต้องระวังนิดนึงนะ เพราะเป็นข้อมูลจากเพจ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลย คือเป็นข้อมูลที่มาจากแหล่งข่าวบันเทิงหรือเพจแนวแนวสื่อซุบซิบ ซึ่งเขารายงานจากการสืบหรือคาดการณ์
ครับ
มันอาจจะเป็นเบาะแสได้ หรือทำให้พอเห็นภาพบางอย่าง แต่มันยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ยืนยันจากปากเจ้าตัวโดยตรง
ก็คือฟังหูไว้หูไปก่อน
ประมาณนั้นค่ะ การนำเสนอแบบนี้บางทีก็ยิ่งเอ่อเพิ่มความร้อนแรงให้ประเด็น แต่เราก็ยังไม่ควรกระโดดไปตัดสินอะไรจากตรงนี้ แค่รับรู้ไว้ว่าเป็นมุมมองหนึ่งละกันค่ะ
โอเคครับ รับทราบเป็นข้อมูลประกอบไปก่อน ทีนี้มันมีอีกโพสต์หนึ่งครับ ที่ผมว่ามันสะเทือนความรู้สึกคนอ่านมาก ๆ เลย
โพสต์ไหนคะ
ที่คุณพลอยโพสต์เป็นภาษาอังกฤษว่า "You rape my soul"
อือหือ คำนี้แรงมากนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งทางสนุกเขาก็ให้ความหมายตามข่าวว่า คุณเหยียบย่ำย่ำยีหัวใจของฉัน แค่คำแปลนี่ก็รู้สึกหนักแล้วนะครับ
แต่จริงๆคำว่า rape my soul นี่ความหมายมันลึกกว่านั้นอีกนะคะ
ยังไงครับ
คือมันไม่ได้หมายถึงการล่วงละเมิดทางกายภาพนะคะ แต่การสื่อถึงการถูกทำลายเกียรติ ศักดิ์ศรี หรือว่าแก่นแท้ของความเป็นตัวเองอย่างรุนแรงมากๆ ในทางความรู้สึก
อ๋อ
มันคือการบอกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายทำอะมันทำร้ายลึกลงไปถึงจิตวิญญาณเลยทำให้รู้สึกเหมือนถูกเหยียบย่ำถูกทรยศอย่างที่สุด
โห
เป็นบาดแผลทางใจที่สาหัสมากค่ะ การเลือกใช้คำนี้มันสะท้อนความเจ็บปวดในระดับที่อาจจะเหนือกว่าแค่ความโกรธแล้ว มันเป็นความเสียใจ ความผิดหวัง แล้วก็ความรู้สึกเหมือนถูกทำลายจากข้างใน
ฟังแล้วเข้าใจถึงความรู้สึกหนักอึ้งแล้วครับ มันทำให้เห็นภาพความขัดแย้งที่ดูจะรุนแรงกว่าที่เราเห็นตอนแรก ๆ เยอะเลย
ค่ะ เป็นคำที่ทรงพลังแล้วก็สื่อความรู้สึกซับซ้อนได้รุนแรงจริง ๆ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนี้เอ่อเราคงยังตัดสินอะไรไม่ได้ในตอนนี้ สุดท้ายก็คงต้องต้องรอฟังจากทั้งสองฝ่ายเองนะครับ ทั้งคุณพลอย เฌอมาลย์แล้วก็คุณโต้ง ทูพี
ถูกต้องที่สุดค่ะ การรับฟังข้อมูลให้รอบด้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้
งั้นสรุปสั้นๆ วันนี้ที่เราคุยกันก็คือไล่เรียงเหตุการณ์โพสต์ ไอ จี Story ที่ร้อนแรงของคุณพลอย เฌอมาลย์
ค่ะ
มีทั้งข้อความพาดพิงที่ใช้คำค่อนข้างรุนแรง มีข้อมูลเบื้องต้นจากเพจบันเทิงที่ชี้ไปทางประเด็นเรื่องผู้หญิง และก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆ อีกที่ยังไม่ชัดเจน
อืม
และที่สำคัญมากๆ คือโพสต์ You Rape My Soul ที่สื่อถึงความเจ็บปวดทางใจอย่าง อย่างมหาศาลเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อได้นะคะ จากเรื่องนี้คือปรากฏการณ์ที่เรื่องส่วนตัว ซึ่งบางทีมันก็เปราะบางมากของคนที่เป็นบุคคลสาธารณะเนี่ย ถูกนำมาเปิดเผยแล้วก็แสดงออกอย่างดุเดือดผ่านโซเชียลมีเดีย
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อเลย
มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับยุคสมัยที่เราอยู่ หรือว่าการแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรงในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ มันส่งผลกระทบยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่กับตัวคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง แต่รวมถึงคนที่ติดตามข่าวแล้วก็สังคมโดยรวมด้วย
โดยเฉพาะเมื่อเรายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องราวทั้งหมดอาจจะยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาครบทุกด้านจริง ๆ การเสพข่าวอย่างมีสติ แล้วก็รอฟังข้อมูลที่รอบด้านน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้นะคะ